มื้อนี้ผัดผักบุ้งเด้อจ้า แบ่งปันสูตรผัดผักบุ้งแบบง่ายๆ เนาะ พริกกระเทียม แล้วตำบุบๆ เด้อพี่น้อง ตำบุบๆ พี่วันจะเอามากินกับข้าวต้ม นี่นะ พริกกระเทียมแล้วใส่พอประมาณเรานะ ไม่ต้องเผ็ดมาก ถ้าเราไม่กินเผ็ด แล้วก็ผงนัวนิดนึง พี่วันจะมีน้ำตาลนิดนึงนะคะ เพราะว่าการที่เราใส่น้ำตาลน่ะ มันจะทำให้แบบว่านัว ใส่นิดนึง นิดหน่อยให้มันปะแล่มปะแล่มอ่ะ มันจะได้ออกอร่อย แล้วก็นี่ มันสิแซ่บไปอยู่ในตัวนี้แหละ ใส่ประมาณช้อน ครึ่งช้อนนะคะทุกคน เดี๋ยวมันสิเค็ม เต้าเจี้ยว แล้วก็น้ำมันหอย น้ำมันหอย น้ำมันหอย พี่วันก็จะใส่รวมกัน ทีนี้เราก็ตั้งไฟ ทีนี้จบแค่นี้ค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ อันนี้นะ เวลาเรากิน รู้ไหมว่าผักบุ้งซื้อมา 10 บาท ได้ผัดสองรอบ <laughs> สุดยอดเลย แต่ว่าเฮาต้องมีเครื่องเคียงนำอะ เวลาเฮาเฮ็ดกับข้าวนะ บ่จำเป็นต้องไปมีราคาสูงราคาหยังนะ คันไปซื้ออยู่ร้านน่ะ ผัดจานเนี่ยเท่าใดเจ้าฮู้บ่ 60 บาท เขาก็ต้องเอากำไรแน่แหละเนาะ เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าคันเฮามาเฮ็ดเองมันก็แซ่บ แซ่บในแบบฉบับของเฮา เพราะว่าเฮาบ่เน้นพวกผงชูรสอีหยังพวกนี้แหม บัดทีนี้อันเวลาเฮากินกับข้าวต้ม ต้มข้าวต้ม พี่วันก็ต้มเองทุกสิ่งทุกอย่าง ต้มใส่เกลือจักหน่อยเด้อพี่น้อง ต้มใส่เกลือ เฮามาเบิ่งวิธีผัดกันเนาะบาด ตั้งกระทะให้ฮ้อนเด้อจ้า กระทะต้องร้อน พี่วันจะใช้น้ำมันหมูนะคะ น้ำมันหมู น้ำมันหมูซื้อมาก็มาเข้าตู้เย็นไว้ มันจะเซฟ มันจะไม่ทำให้น้ำมันหมูเหม็นเหินนั่นแหละ ก็จะใส่ตู้เย็นไว้ ต้องให้น้ำมันร้อนเลยนะคะทุกคน ต้องให้น้ำมันร้อนเลย วิธีทำแบบให้กินแบบว่า กินแบบว่าอร่อย แบบว่าผัดแล้วก็กินเลยนะคะทุกคน นี่เราตั้งน้ำมัน ใส่น้ำมันหมู น้ำมันหมูน่ะมันจะดีมากเลยนะคะทุกคน ไปดูที่ว่าน้ำมันหมูมันดีแค่ไหนอะ ดูนะ ใส่ ตั้งไฟให้ร้อนเลยอะ ตั้งไฟให้ร้อนเลย เทลงไป นี่ เทใส่ผักบุ้งลงไป เทให้ร้อนเลยนะคะทุกคน ผักบุ้งมันจะไม่ดำ เวลาเรากินมันก็จะไม่ดำ ไฟไม่ต้องแรงนะคะทุกคน นี่ขนาดไฟฟ้า มันก็ยังจะไอ้นั่นอยู่ จริงๆ นะผัดผักบุ้งไฟแดงต้องไฟลุกเลยนะ แต่พี่วันเอาแค่นี้พอ ไม่กล้าลุกเท่าไหร่ กลัว นี่นะคะทุกคน นี่ก็คือเสร็จแล้ว ใส่น้ำลงไป นี่ ชิมเบิ่งแหน่ ชิมเบิ่งแหน่ แค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้า แค่นี้ก็แซ่บแล้วเด้อจ้า แล้วแล้ว ตักเสิร์ฟนะจ๊ะ แซ่บแล้วเด้อจ้า ปิดแก๊ส ตักเสิร์ฟ ผัดผักบุ้งไฟแดงสูตรยายวรรณพาแซ่บ นี่เด้อจ้า ชืบ นี่จ้า ขอบคุณนะคะ เสร็จแล้วก็กิน แซ่บๆ